สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปูก็อยู่ที่อาราบิกาเขาค้อนะคะ วันนี้เดินทางขึ้นมาจากจังหวัดเลยแล้วก็ฝนตกมาก ตอนนี้กำลังถึงที่พักนะคะ ก็มากับลูกชายนะ นี่ ปูก็ถึงที่พักแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของที่นี่ ห้องน้ำ อันนี้เป็นกระจก อ่ะกระเป๋าลูกชาย นี่ขนของมา <laughs> มีกระเป๋าหนึ่งใบ แล้วก็เป็นฝนตกด้วย ลูกชายขนช่วย มีตะกร้าผลไม้ มีกระติบข้าวเหนียวด้วยนะคะ มีร่มด้วย ที่จริงเขามีร้านอาหารอยู่ แล้วก็เป็นร้านกาแฟอยู่ข้างบนนะคะ ก็ราคาที่ปูซื้อจองวันนี้เป็นราคาพร้อมอาหารเช้า ปูก็จะขึ้นไปทานอาหาร ลูกชายพังเรียบร้อยแล้วที่นอน ข้าวของเยอะ มาดูว่าเขามีอะไรให้บ้าง เป็น นี่นะคะ มีโคมไฟ มี เป็นโอวัลตินนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นกาแฟ น่าจะเป็นกาแฟของเขาเองนะคะ เป็นสูตรของ น่าจะเป็นสูตรของเขาเอง เพราะว่าที่นี่เขามีสูตรของเขา ปูมาวันนี้ฝนตกข้างนอกระเบียงก็เปียกนะคะ เปียกมากๆเลย วิวข้างนอกคือวิวเขากว้างนะคะ ไม่ใช่เฉพาะส่วนตรงนี้นะคะ เป็นวิวทางร้านอาหารด้วย อันนี้จะเป็นที่พักโซนข้างใน นะคะ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกก็จะพาลูกไปวิ่งเล่น ข้างนอกสีสวยนะคะ แต่ว่ากล้องของปูมันไม่ชัด กล้องของปูมันมืดมาก ก็จริงๆแล้วโซนที่เป็นร้านอาหารนั้นกาแฟวิวดีมากๆนะคะ ถ้ามาช่วงฤดูหนาวเนี่ยปูก็มาประจำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ลูก ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะปูก็ลาไปก่อน เพราะว่าตอนเย็นปูก็จะไปทานข้าวที่ สำหรับส่วนของร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารนะคะ มารีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ มาพักแค่วันคืนเดียวค่ะ พรุ่งนี้ก็กลับแล้วค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมนะคะ รีวิวเล็กๆน้อยๆของปูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ